อังคารที่ 9 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณเกือบ 6 โมงเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าช่อง NW Real Estate 78 ของเรานะคะ ก็ยังจะพาลูกค้าไปชมที่ดินนะคะ อีกหนึ่งแปลงนะคะ วันนี้ ตอนนี้เราจะไปที่ไหนคะคุณน้า
วันนี้เราจะไปที่ ด่านอำเภอด่านจากค่ะ
ตำบลด่านจากใช่
ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทย
ใช่คุณ
จังหวัดนครราชสีมา
คุณนั้นเป็นคนราชบุรีนะคะ ก็จะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่แต่ว่าแมา มาเป็นอำเภอเป็นอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์205นะคะ
ใช่
เราอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์205นะคะ
ตอนนี้เราออกมาจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับจะเข้าขานี้เป็นขาเข้าตัวจังหวัดนครราชสีมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมที่ดินแปลงที่เราจะไปดูเนี่ยอยู่ระหว่าง ตำบลโนนสูงไหมคะ ใช่ไหมคะ
ก็อยู่ไม่ไกลก็คืออยู่ไม่ไกลกันนะคะ
ไม่ไกลกัน
เราจะไปดูที่ดิน4ไร่2งาน 39.9 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะจะตั้งอยู่ที่โค้งวารีเย็น โค้งวารีเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าชมที่ดินแปลงนี้กันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางแล้วนะคะ โค้งวารีเย็นเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าตรงหนองกระสัง อันนี้จะเป็นบ้านอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราดูก่อนนะคะ
ตอนนี้บ้านด่านจากนะฮะ
บ้านด่านจาก ก็คือแปลงนี้อยู่ที่โค้งวารีเย็น แล้วก็อยู่ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยนะคะ จังหวัดนครราชสีมา จะเป็นที่นานะคะ แต่ว่าติดถนนคอนกรีตอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เข้าจากถนนสุรนารายณ์แค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูพร้อมกันทั่วโลกนะคะสำหรับแปลงนี้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะจะ มีเนื้อที่4ไร่2งาน 39.9 ตารางวาที่แจ้งไปแล้ว ลักษณะที่ดินนะคะก็จะติดถนนทั้งสองด้าน ก็คือด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ เราก็กำลังเดินทางอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์หรือถนน 205 นะคะ เส้นเชื่อมต่อระหว่างตัวเมืองโคราชมาที่จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้เนี่ยอย่าง ถนนเส้นนี้ก็จะมีรถเขาเรียกว่ารถโดยสาร วิ่งผ่านด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่มาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่ารถบัสคันนี้มาจากไหนเดี๋ยวแปมขอดูแป๊บนึง ราชสีมาชัยภูมิ ใช่ก็คือราชสีมาชัยภูมินะคะ ตอนนี้เราก็ตรงต่อไปก่อนนะคะ ตรงต่อไปก่อน ตอนนี้เราผ่านอะไรเอ่ย เราผ่านบ้านโนนสูงนะคะ เราผ่านบ้านโนนสูงตำบลด่านจากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะผ่านเนี่ยบ้านหอกลอง ที่ดินแปลงที่บ้านหอกลองเราก็มีขายนะ ก็คือ4ไร่ 2.6 ตารางวานะคะ แต่ตอนนี้เราจะพาไปดูที่ดินแปลงโค้งวารีเย็น นะคะห่างจากถนนสุรนารายณ์นะคะตรงบ้านหนองกระสังอ่ะแค่8กิโลเมตรเท่านั้น ก็คือใกล้มากๆเลยแล้วการเดินทางก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้ถึงแล้วเราเข้ามาที่บ้านหนองกระสังนะคะทุกคนบ้านหนองกระสังนะคะบ้านหนองกระสังเนี่ยเขาจะขายเปลเยอะแยะมากมายเลยแล้วแบมก็เคยซื้อไปแล้วด้วยนะคะก็ซื้อบ่อยนะคะเพราะว่านอนสบายราคาก็หลักร้อยเท่านั้นเองนะคะแล้วแต่แบบนะคะไม่ถึงร้อยก็มี50บาท80บาทอะไรเงี้ยค่ะหรือ100กว่าบาท200กว่าบาทก็มีแล้วแต่ขนาดแล้วก็แล้วแต่รูปแบบ ของเปลนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะ เข้าไปถึงทางเข้าแปลงที่ดินแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้จะเป็นทางโค้ง
แยกไฟแดงข้างหน้าก็คือแยก ครับ
ใช่ค่ะแต่เราจะเลี้ยวตรงไหนเอ่ย
แต่ว่าเราเลี้ยว ตรงนี้ค่ะเลี้ยวก่อน
เราจะเลี้ยวนี่ไงคะบ้านด่านติง เดี๋ยวแบมเปิดนี้ก่อน เขาจะมีทางเข้านะคะบ้านด่านติงคือบ้านด่านติงก็จะไปทางนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาอยู่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงแต่เราเนี่ยจะไปโค้งวารีเย็น ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยนะคะแต่ว่าเป็นเส้นทางที่จะไปบ้านด่านติงก็ได้อันนี้แบบเข้าใจประมาณนี้นะน่าจะถูกต้องแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับถนนก็อยู่นะครับเดินทางสะดวกสบายเล่ยใกล้เมืองด้วย
ใช ถูกต้อง อันนี้คือถนนด้านหน้าที่ดินเลยนะ ใช่ เป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดินเลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกระจกก่อนเพื่อให้ทุกคนได้สูดอากาศบริสุทธิ์เขาเรียกว่าสูดออนไลน์ <laughs> สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ โอ้โห ทุ่งนานะคะ มีน้ำด้วย มีน้ำขังเนาะ ตรงนี้เขาทำเป็นบ้านสวนปลูกกล้วยนะคะ ตรงนี้เป็นปลูกกล้วยเนาะ ของเราใช่
วิวดีมากเลยนะครับ
อันนี้เขามีอะไรบ้างเนี่ยอู่ช่างเป็ดหนองกระสังนะคะ อู่ช่างเป็ดหนองกระสัง แล้วก็ โอ้อันนี้อะไรโอ้ยบ้านสวนใหญ่มากๆ
บ้านใหญ่มากเลย
บ้านนี้ใหญ่มากๆเลยรั้วสีฟ้านะคะทุกคน แปลงนี้นะคะจะอยู่ห่างจากย่าโมนะคะ หรือว่าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ ห่างจากย่าโมคุณย่าโมประมาณ 28 กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือเป็นประมาณนะคะ แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลโนนไทยนะคะ โรงพยาบาลประจำตัวอำเภอนะคะ ประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าใกล้ถึงที่ดินหรือยังนะคะ อากาศดีมากๆเลย ห่างจากถนนสุรนารายณ์เนี่ย 1.8 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ แปลงนี้ทบทวนอีกครั้งนะคะ 4 ไร่ 2 งาน 39.9 ตารางวา วันนี้ทำไมเรามาเย็นคุณเพราะ
เพราะว่า
เราจะได้เขาเรียกอะไรนะ
แล้ว
รับเขาเรียกอะไรแบบเย็นๆสบายไม่ร้อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านแหม่มก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ไม่ได้ไกลถึงหรือยังคะคุณนัท ใกล้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วจ้ะ
มีไฟฟ้า มีเสาไฟฟ้าอยู่ด้านหน้าที่ดินอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะมีเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้
ถึงแล้วค่ะตรงนี้เลย
ใช่แล้ว มีต้นมะขามเทศอยู่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ดินเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน
ได้จ้ะ
เนาะให้จอดตรงไหนดีคะ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องแหม่มลงไปถ่ายให้ลูกค้าชมรับชมก่อน
ด้านนู้นไหมด้านข้าง อือฮึ
เดี๋ยวน้องนัทจะเช็คพิกัดแป๊บนึงนะคะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวแหม่มจะพาลูกค้าไปชมนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็หน้ากว้างติดถนนด้านหน้านะคะ ประมาณ 45 เมตร นะคะติดถนนประมาณ 45 เมตรแล้วก็มีความลึกนะคะ100กว่าเมตรโดยประมาณเนาะที่ดินแปลงนี้ก็เนื้อที่4ไร่2งาน 39.9 ตารางวา โอเคเดี๋ยวแม่จะเข้าไปชมที่ดินก่อน ออกมาสูดอากาศก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ อ๋อรถสองแถววิ่งผ่านด้วยรถสองแถววิ่งผ่าน โอ้โฮเย็นสบายมากๆเลยทุกคน อันนี้เป็นเสาไฟ ด้านหน้าแปลงที่ดินนะคะก็จะประมาณตรงนี้ตรงเขาเรียกว่าโค้งวารีเย็นเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า <chuckles> เดี๋ยวนะ รถมาหรือเปล่า ยังไม่มา อันนี้เราจะห่างจากถนนสุรนารายณ์ฝั่งนู้นนะคะ 1.8 กิโลเมตร แล้วเรามาพามาชมที่ดินกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินนะคะ เขาก็ปลูก ต้นแคนะคะ เขาปลูกต้นแค แล้วก็เขาก็จะปลูกอะไรบ้างเนี่ย เอ๊ะ ต้นอะไรนะไม่รู้จักเลย สีเหลืองๆ ไม่แน่ใจ อะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะแต่เขาถมแล้วนะเขาถมแล้วเขาก็ปลูก ตรงนี้มีต้นรักด้วยทุกคนเป็นต้นรักสีม่วงเนี่ยค่ะเป็นต้นรักสีม่วงสวยงามมากๆเลย ทุกคนขาเดี๋ยวแหม่มจะพาไปชมที่ดินแปลงนี้กันนะคะ ตรงนี้จะอยู่ติดถนนด้านข้างเลยนะคะสองฝั่งเลยก็คือ ด้านข้างเนี่ยติดตรงนี้ตรงที่คุณนัทกำลังจะหาที่จอดรถนะคะทุกคนส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงด้านหน้าที่ดินนะคะก็คือตรงนี้ มีต้นมะขามเทศแล้วก็ต้นพุทราอุ๊ยรถมา ขออนุญาตหลบแป๊บหนึ่งนะคะ คือถนนดีนะคะก็เลยขับแบบคล่องมากๆเลยนะคะที่นี่ไม่ต้องกลัวแบบตกหลุมตกบ่อนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะคะถนนดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะคะตรงนี้จะเป็น ต้นพุทราต้นพุทรานี้จะเป็นพุทราแบบบ้านๆนะทุกคนอร่อยมากๆเลยนะคะแหม่มถ้าแหม่มจำไม่ผิดอะเหมือนจะได้ทานตอน หน้าเกี่ยวข้าว ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อา แล้วก็เดี๋ยวแหม่มจะขออนุญาตแบบ ชมพุทราก่อน <chuckles> สวัสดีค่ะทักทายนะคะทักทายสำหรับลูกค้าที่
<chuckles>
รับชมที่ดินแปลงนี้4ไร่กี่งานนะคะคุณนัท4ไร่กี่งานนะ <chuckles>
<chuckles>
4ไร่กว่า4ไร่กว่านะคะทุกคนก็คือแปลงนี้เลยนะคะแล้วก็
ดีกว่า
จะติดถนน สองฝั่งนะคะ ติดถนนสองฝั่งแบบนี้อันนี้จะเป็นถนนด้านหน้าแปลงที่ดิน
ใช่ครับถนนหลวงเลยนะครับมีไฟฟ้าอยู่หน้าที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วแปลงที่ดินก็จะติดกับ
มันติดทางสาธารณประโยชน์สองด้านนะจ๊ะ
ใช่ใช่นะคะอันนี้จะแล้วก็แปลงก็จะเป็นนาข้าวแบบนี้เป็นนาข้าวนะคะ
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาต ดู พาไปดูฝั่งด้านข้างนะคะเดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านข้างกัน
ใช่ครับ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เป็นนาเหมือนกันนะครับ
นี่นะคะเขาจะเขียนว่าโค้งวารีเย็น
ชื่อเพราะมากเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่อุ๊ยพี่นัทเมื่อกี้เขาเหยียบหอย
<chuckles> เขาเอาหอยมา หอยจากนาค่ะหอยจากนาเขาว่าจะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นถ้าเขามามันก็จะกินต้นข้าวหมด
เหรอ
ใช่จ้ะ
อันนี้คือเขาพลีชีพใช่ไหม
ใช่ครับพี่ชี <chuckles>
<laughs> เขาโดนพลีชีพใช่ไหมคะเออเยอะเลย
ใช่ครับ แต่
เออ อันนี้
นี่
นี่นะคะทุกคน
บ้านโค้งวารีเย็นนะครับ
ใช่อันนี้เป็นบ้านโค้งวารีเย็น ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่4ไร่2งาน 39.9 ตารางวา
อืม
ก็จะติดถนนด้านข้างก็คือตรงนี้ อันนี้ยังเป็นถนนธรรมดาอยู่
โอ้นี่เป็น ถนน
เป็นถนนธรรมดา แต่ว่าฝั่งด้านนี้นะคะ จะติดกับถนน คอนกรีต
ถนนหลวงเลยนะครับเส้นนี้
ใช่จะติดถนนคอนกรีตแล้วก็
ก็เป็น
ตรงนี้ป้าย
บ้านหนองกระสังด่านติงใช่ไหมคะเส้นนี้นะครับ
ใช่แต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านโค้งวารีเย็นก็คือตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยนะคะจังหวัดนครราชสีมาหมายความว่าก็คือจะอยู่ใกล้เคียงกันนะคะก็เรามาจากหนองกระสังนี้เลย
ตำ อืม ครับผม
ใช่ก็อันนี้ก็พามาชมตรงนี้เลย
น้องแมมคะลมเย็นมากเลยตอนนี้ <chuckles>
ใช่ ลมเย็นมากๆเลยนะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินเนี่ยเหมือนเขาทำไร่นาสวนผสม
อ๋อโอ้ใชๆๆเป็นโคกหนองคลองนาเลยนะครับ
ตรงนั้นเหมือนเป็นมะขามเท่ศ ใช่ใช่เป็นต้นมะขามเทศแล้วก็เหมือนเขาป ลูกอ้อยด้วยนะคะเหมือน้เขาปลูกอ้อยด้วยตรงนั้นใช่เมื่อกี้ทางท่านเจ้าของนะคะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาดูสวน
โอ สวนผสมนะครับ
แต่ว่าแปลงที่อยู่ตรงข้ามเราเขาปลูกต้นไม้หลากหลายเลยนะเป็นแบบเหมือนสวนผสม
อืม ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ค่ะ
แปลงนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่า มีน้ำบริบูรณ์แน่เพราะว่าติดลำข้างหนึ่งอ่ะของเราอ่ะติดลำเหมืองนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ฝั่งตรงฝั่งด้านหน้าที่ดินจะเป็นต้นคูนนะคะอันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าที่ดินก็จะเป็นต้นคูนแล้วก็เสาไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าเลยนะคะทุกคน
ก็มีน้ำ ใช่ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ดินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน
ใช่ครับผม
ใช่แล้วค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะตอนนี้เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตถ่ายรูปแปลงที่ดินก่อนนะคะแล้วก็ขออนุญาตแบบว่าทำคลิปฉบับเต็มให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก
ถ้าสนใจแปลงนี้นะคะโทรหาแหม่มได้เลยที่เบอร์ 0638412188 นะคะหรือแอดไลน์ ID 0638412188 นะคะ เพจของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดกดติดตามกดถูกใจได้ที่ Facebook นะคะแล้วก็จะเป็นช่อง NW Real Estate 78 ก็คือเป็นช่องทาง YouTube ตรงนี้เลยขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากคุณแหม่มเดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มที่
บ๊ายบายค่ะ
YouTube NW Real Estate 78นะครับ
ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ